เครือข่ายการนิเทศเขตตรวจราชการที่ สิบเจ็ด พิษณุโลก สุโขทัย อุตรดิตถ์ เพชรบูรณ์ ตาก วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประชุมเพื่อวางแผนการขับเคลื่อนการนิเทศ เครือข่ายการนิเทศการศึกษาขั้นพื้นฐาน เขตตรวจราชการที่ สิบเจ็ด ในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามจุดสามศูนย์ ถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น.ด้วยรูปแบบออนไลน์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลก เขตหนึ่งที่เป็นต้นสังกัดของประธานเครือข่ายการนิเทศการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำเขตตรวจราชการที่ สิบเจ็ด ขับเคลื่อนการนิเทศเครือข่ายการนิเทศการศึกษาประจำเขตตรวจราชการที่ สิบเจ็ด ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อพัฒนาศักยภาพศึกษานิเทศ สู่การนิเทศอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยการมีส่วนร่วมของกลุ่มนิเทศ ติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา ในเครือข่ายการนิเทศการศึกษาประจำเขตตรวจราชการที่ สิบเจ็ด วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา ประจำเขตตรวจราชการที่ สิบเจ็ด ได้ร่วมประชุมปรึกษาวางแผนการดำเนินการการขับเคลื่อนการดำเนินงานพัฒนากิจกรรม วิชาการงานนิเทศการศึกษา เป้าหมายหลักของการดำเนินงานและขับเคลื่อนกิจกรรมกระบวนการนิเทศกิจกรรมทางวิชาการที่การอบรมเชิงปฏิบัติการ การสัมมนาการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การพัฒนาหลักสูตรหรือการวิจัยในชั้นเรียนแนวทางการดำเนินงานนิเทศการศึกษาเป็นอย่างไร มีการกำหนดรูปแบบวิธีการเครื่องมือและเกณฑ์การนิเทศ มีการเน้นการนิเทศแบบใดเป็นพิเศษ เช่น การนิเทศแบบกัลยาณมิตร การนิเทศแบบคลินิก หรือการนิเทศเพื่อพัฒนาการบูรณาการเทคโนโลยีทางการศึกษา การวัดและประเมินผลหรือการสร้างเครือข่ายความร่วมมือมีการมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบหรือกำหนดกรอบเวลาในการดำเนินงาน
พิษณุโลกสุโขทัยอุตรดิตถ์ถิ่นแสนงามเพชรบูรณ์และตากสานฝันด้วยกันจับมือไว้ แล้วไปด้วยกัน ก้าวผ่านคืนวันที่ท้าทาย พัฒนาสู่ฝันที่เราได้วาดไว้เปลี่ยนแปลงโลกนี้ด้วยใจไม่หวั่นไหว พิงกันไว้ตอนเหนื่อยมีเพื่อนยืนข้างเสมอ จะไปเจอกับปลายรุ่งโรจน์ขอแค่เราเชื่อ พิษณุโลกสุโขทัยอุตรดิตถ์ถิ่นแสนงามเพชรบูรณ์และตากสานฝันด้วยกันจับมือไว้ แล้วไปด้วยกัน ก้าวผ่านคืนวันที่ท้าทาย พัฒนาสู่ฝันที่เราได้วาดไว้เปลี่ยนแปลงโลกนี้ ด้วยใจไม่หวั่นไหว ทุกจังหวัดเหมือนหัวใจรวมเป็นหนึ่งเดียวเติมเต็มศักยภาพพากันไปไม่โดดเดี่ยวเครือข่ายมั่นคง ก่อความฝันไม่มีจางร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์โลกที่แตกต่าง จับมือไว้ แล้วไปด้วยกัน ก้าวผ่านคืนวันที่ท้าทาย พัฒนาสู่ฝันที่เราได้วาดไว้ เปลี่ยนแปลงโลกนี้ด้วยใจไม่หวั่นไหว